ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าธุรกิจพอลีน่าของเรายุติธรรมแซงกันได้ไหม สมมุติ A มาแนะนำก กก็มาแนะนำตัวเรา เราซึ่งเข้าใจธุรกิจลงสมัครไปสี่ธุรกิจ แต่เรามาขยายสองสายงานให้มาวันละ สี่พัน สี่พัน ของเราถ้ามาทุกวันคูณสามเราจะได้วันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อวัน มาทุกวัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คูณ สามสิบ วัน จะมีรายได้ สามแสนหกหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ ทีนี้เรามาดูนายกนะคะ นายกเขาก็อยากมีรายได้ของเขาเช่นเดียวกัน เขาก็ไปแนะนำขอมาหนึ่งรหัส ส่งผลให้กจับคู่ได้หนึ่งคู่รับห้าร้อยบาทค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า คนทำมากได้มาก คนทำน้อยได้น้อย คนไม่ทำไม่ได้เลยค่ะ ยุติธรรมแซงกันได้ A ซึ่งมีอยู่แค่สายเดียวก็ยังไม่ได้ค่ะ ต้องรอขยายมาอีกข้างหนึ่งถึงจะมีรายได้ค่ะ ยุติธรรมแซงกันได้ค่ะ ธุรกิจของเราดีมากๆ และอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากก็คือมีมรดกตกทอด วันนี้ถ้าเราเข้าใจธุรกิจ เราสร้างธุรกิจเติบโตมามากมายได้ตำแหน่งที่ใหญ่ มีรายได้เยอะ วันนี้เราขี้เกียจหายใจ แต่เราสร้างทีมงานมาใต้สายงานของเราเขาไม่ขี้เกียจหายใจค่ะ เขาก็ยังทำธุรกิจของเขาได้ ถ้าวันนี้เราเป็นอะไรไป ผู้ที่จะมารับมรดกแทนเราก็คือทายาทของเราที่เราลงไว้ในสมัครวันแรกที่เราลงสมัครค่ะ เขาจะมารับรายได้แทนเราไปได้โดยที่ไม่ต้องลงสมัครค่ะทุกท่าน นี่แหละค่ะ ธุรกิจพอลิน่าของเรา ยุติธรรมแซงกันได้ และเป็นมรดกตกทอดได้ดีมากๆค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าระหว่างหนึ่งรหัสกับสี่รหัสแตกต่างกันอย่างไร หนึ่งรหัสลงทุนอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับรายได้วันละ หกพัน เท่ากับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือน ระบบ วี ไอ พี สี่ ธุรกิจลงทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท รายได้วันละ สองพันสี่หมื่น รายได้ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อวัน เท่ากับ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนค่ะทุกท่าน เนี่ย ไม่ว่าทุกท่านจะลง เลือกแบบหนึ่งรหัสหรือแบบสี่รหัสก็ แล้วแต่ทุกท่านนะคะ เพราะ คือแนะนำเหมือนกัน แนะนำมาเหมือนกันค่ะทุกท่าน ค่ะ ทีนี้เมื่อทุกท่าน ฟังแล้วทุกท่านไม่ตัดสินใจ วันนี้ฟังดีทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าท่านไม่ตัดสินใจ แล้วท่านจะเสียอะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไม่ตัดสินใจเสียอะไรบ้าง เสียอะไรบ้างเรามาดูกันนะ เรามีญาติเรามีเพื่อนเรามีคนรู้จักวันนี้ถ้าเราไม่ตัดสินใจคนอื่นที่มานั่งฟังกับเราเขาตัดสินใจ วันละ หกพัน บาท คูณ สามสิบ วัน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนเขาไปแนะนำเพื่อนแนะนำญาติของเรามา รายได้หนึ่ง เดือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น จะเป็นของเขาค่ะ แต่ถ้าวันนี้จะดีไหมถ้าเราลงสมัคร ไปแนะนำเพื่อนแนะนำญาติแนะนำคนรู้จักของเรามาให้มาสร้างรายได้ มาวันละแปดแปดแปดด้วยกัน สร้างได้วันละ หกพัน บาท ให้มาวันละ หกพัน บาท เท่ากับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เป็นของเราจะดี กว่าไหมคะ แต่วันนี้เรามีทางเลือกถึงสามโอกาสให้ทุกท่านได้เลือกนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งก็คือสมัครใช้สินค้าในราคาทุนก็ดีนะคะ อ่า เพื่อสุขภาพค่ะ ทางเลือกที่สอง สมัครเพื่อทำเป็นอาชีพเสริม อันนี้ก็ดีค่ะ มันดีกว่าทางเดียวแน่นอน มีเงินเข้ากระเป๋าสองทางย่อมดีกว่าทางเดียวแน่นอนค่ะ และสมัครเพื่อ ทำเป็นธุรกิจอันนี้ยิ่งดีค่ะ เพราะว่าที่ธุรกิจของเรามันสามารถสร้างรายได้วันละ สองหมื่นสี่พัน บาท มีรายได้ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจ เลือกแบบไหน ดิฉัน ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านมากๆนะคะ วันนี้ดิฉันก็ จบข้อมูลแผนการตลาดของบริษัทพอลิน่าไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ